ครับก่อนเข้ารับชมคลิปนี้ไงเนี่ยผมขอฝากเพจ Kkz X2 ด้วยนะครับ ซึ่งเพจนี้เนี่ยเป็นเพจที่ผมเนี่ย stream เองนะครับ แล้วก็ยังเปิดโค้ดให้คนดูเนี่ยได้เข้ามาเล่นกันด้วยนะครับไงฝากไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพจให้ด้วยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าฮามากนะครับเข้าไปคุยกันได้ในเพจนะ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile นะครับ วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ ยู ซี ราคาถูกไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละคร จากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้
ครับสวัสดีชมท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกันในเกม PUBG Mobile อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Royal Pass ซีซั่นที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับในส่วนของคลิป Royal Pass นั่นเอง ซึ่งของที่ผมรีวิวไปเนี่ยมันไม่ตรงนะครับกับเซิร์ฟ Global นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวใหม่นะครับว่าของที่มันจะมาจริงๆเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งนี้เนี่ยผมขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ไปเอาข้อมูลจากเซิร์ฟต่างประเทศนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ลองหาข้อมูลมาจากหลาย ๆ ส่วนแล้วนะครับ ปรากฏว่าส่วนมากเนี่ยมันออกมาจากคลิปที่แล้วเลยครับ คลิปที่ผมเนี่ยทำออกมานั่นเองนะครับ คือแบบมันมีแนวโน้มของที่จะออกมาตรงกันนั่นเองนะครับ ผมเลยเอาข้อมูลจากส่วนนั้นมานั่นเองไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวเต็มที่จะมาจริงๆเนี่ยมาแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าครับว่าจะมีอะไรมาบ้างเนาะป่าไปเลยดีกว่า let's go โอเคนะครับในส่วนของเลเวลหนึ่งนะครับของที่เราได้เนี่ยนั่นคือชุด Faceless Clown Set นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นชุดตัวตลกนั่นเอง ซึ่งชุดนี้นะครับจะเป็นชุดสีชมพูตัดกับสีขาวนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้ากากเนี่ยก็เป็นหน้ากากสีขาวนั่นเองครับเป็นหน้ากากที่ไร้ความรู้สึกนะครับด้านบนก็จะเป็นหมวกด้วย ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าชุดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้นะครับแล้วแต่คนนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันยังธรรมดาเกินไปนะครับในส่วนของเลเวลหนึ่งนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่เราจะได้ต่อมานะครับนั่นก็คือ skin ปืนอูซี่นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยตรงกับที่รีวิวไว้จากคลิปที่แล้วนะครับอ่าที่เป็น skin อูซี่ลายมีดาวอยู่ตรงกลางปืนนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวกสีน้ำเงินสีขาวอะไรพวกนี้ปะปนกันไปนะครับซึ่งจะได้ในส่วนของเลเวลหนึ่งนั่นเอง ซึ่งสวยมากเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับมาเก็บแล้วก็เติม Royal Pass ทีนี้เยอะนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเลเวลสิบนะครับของที่เราได้เนี่ยนั่นคือเป็นพวกที่มันติดกระเป๋านั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า Resplendent Doll Ornament นั่นเองนะครับซึ่งเป็นที่ติดกระเป๋าลายดาวนั่นเอง ซึ่งสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันแบบเป็นโลหะเป็นแบบดาวๆเงินๆอะไรประมาณนี้ก็มาเติม Royal Pass แล้วก็เก็บไปได้เลยนะครับสวยไปอีกแบบเลย ต่อไปนะครับในส่วนของเลเวลสิบห้านะครับของที่เราได้เนี่ยนั่นคือเป็นรูปอวตาร Royal Pass ซีซั่นสิบเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่งค่อนข้างที่สวยมากนะครับออกแนวเป็นสีเขียวๆหม่นๆหน่อยนะครับเขียวขี้ม้าหรือเปล่า ซึ่งสำหรับคนที่เก็บในส่วนของรูปโปรไฟล์เนี่ยก็สามารถมาเก็บกันได้ ซึ่งผมเนี่ยจำได้นะครับว่าผมเนี่ยเก็บมาตั้งแต่ซีซั่นที่ หก แล้วนะครับ แล้วก็ยาวลงมาจนถึงซีซั่นที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นพวกนักสะสมก็อย่าลืมมาเติมกันนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเลเวลยี่สิบนะครับของที่เราได้เนี่ยนั่นก็คือท่าเต้นนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของท่าเต้นเนี่ยก็ได้เป็น shoulder dance นั่นเองนะครับ ก็เป็นการยักไหล่นั่นเอง เวลาแบบเออแบบเวลาเรายิงใครได้ก็ยักไหล่นะครับ ยักไหล่แบบให้เขาดูอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เป็นการกระตุ้นอารมณ์ของอีกฝั่งได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของหมวกนั่นเองนะครับ ซึ่งหมวกอันนี้เนี่ยผมขอโทษด้วยนะครับที่เวลารีวิวจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมแบบใส่ overacting ไปหน่อยนะครับ เพราะว่าหมวกมันค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังนิดนึงนะครับ คือมันออกเป็นแนวแบบนักรบสักหน่อยนะครับ คือทุกคนเคยเห็นหมวกนี้ไหม หมวกของชุดฟาโรห์อัปเกรดไหมครับ ที่ว่ามันเป็นชุดอัปเกรดแพงๆอ่ะ อารมณ์เหมือนหมวกประมาณนั้นเลยครับ เป็นหมวกแนวสีน้ำเงินหน่อยนะครับ ออกสีทองๆนะครับ ก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบก็มาเติมเก็บกันได้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเลเวลยี่สิบห้านะครับ ของที่เราได้เนี่ยจะมีท่าเต้นที่ชื่อว่า Party King นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของท่าเต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะกวนเหมือนกันนะครับ ก็คือผมว่าท่าเต้น พับจี Mobile ทุกท่าเนี่ยคือกวนหมด คือกวนหมดทุกท่าเลยครับ เอาไว้เต้นแบบยั่วประสาทคู่คู่ต่อสู้อะไรประมาณนี้คือแบบโอเคเลยอะ work มากนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเลเวลสามสิบนะครับของที่เราได้เนี่ยนั่นคือ skin ร่มนั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า Daily Sickle นั่นเอง ซึ่งของ skin ร่มอันนี้เนี่ยก็จะเป็นออกแนวแบบน้ำตาลหน่อยนะครับ เป็นเหมือนร่มดวงดาวนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนพระอาทิตย์อะไรสามดวงอะไรมาเนี่ยครับใช่ซึ่งนี้แล้วแต่คนมองนะครับ แล้วก็มีดวงตาอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ก็ดูหรูไปอีกแบบเลย แล้วก็จะได้ skin ของระเบิดมานะครับ ที่มีชื่อว่า Daily Sickle Grenade นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น skin เอ่อที่มีลายเหมือนกับร่มเลยนะครับ ใช่ ในส่วนต่อไปเนี่ยเลเวลสี่สิบนะครับ ของที่เราได้เนี่ยนั่นก็คือ skin เครื่องบินนั่นเองที่มีชื่อว่า Dayman Airplane นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของ skin นี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่หรูหรานะครับพารูพารามากนะครับ ก็เราดูจากรูปได้นะครับ ก็ยังมีเหมือนเป็นดาวนะครับ ตรงกลางเครื่องบินเลย แล้วก็จะมีลวดลายต่างๆที่ประดับนะครับ เป็นประติมากรรม ซึ่งค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ ก็มาเก็บกันได้ มาเก็บกันเยอะเลยนะครับ สวย สวยเลยอะ ในส่วนต่อไปนะครับเลเวลห้าสิบนั่นเองนะครับ เราได้เป็น skin Vector นั่นเอง ที่มีชื่อว่า Tutorial Vector นั่นเองนะครับ ซึ่ง skin อันนี้เนี่ยจะเป็น skin ออกแนวสีดำตัดกับสีเขียวอ่อนๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าสีอะไรสีฟ้าปะ <laughs> เรียกสีฟ้าแล้วกันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีลวดลายที่น่าสนใจเท่าไหร่นะ ในส่วนตัวผมเนี่ยครับ คิดว่าควรจะใส่ลวดลายหรือว่ารูปลักษณ์มาให้เยอะกว่านี้นั่นเองนะครับ แล้วได้เป็นเคียวนั่นเองนะครับ เป็นเคียวตัดหญ้านะครับ ก็ มีชื่อว่า Deadly Sickle เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเป็นเหมือนเคียวยมทูตเลยอ่า <laughs> ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเข้าธีมอะไรหรือเปล่านะครับในส่วนของ Royal Pass อันนี้นั่นเองนะครับอ่ารอดูกันต่อไป ในส่วนต่อไปนะครับนั่นคือกรอบรูปของ Royal Pass Season สิบเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยสำหรับคนที่เก็บสะสมก็มาเก็บกันได้นะครับสวยไปอีกแบบเลยเป็นสีเขียวตัดกับสีขาวนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปนะครับเลเวลหกสิบนะครับของที่เราได้เนี่ยซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าชุดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นชุดที่สวยนะครับเป็นชุดแดงในส่วนของเลเวลหกสิบนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยใน พับจี Mobile จะไม่ค่อยให้ชุดแดงมาในส่วนของเลเวลหกสิบนะส่วนมากเนี่ยเขาจะให้ Mario Pass ละหนึ่งชุดนั่นเองนะครับแต่ในส่วนของเลเวล Royal Pass ซีซั่นที่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะให้มานะครับในส่วนของชุดแดงในเลเวลหกสิบเลยนะครับที่มีชื่อว่า Resplendent Draw Headgear นะครับแล้วก็จะมีเป็นส่วนของชุดด้วยให้หัวด้วยแล้วก็ชุดด้วยนะครับซึ่งส่วนของชุดก็จะเป็นชื่อเหมือนนี้เลยครับใช่ นะครับก็ลองดูได้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับในส่วนของชุดนี้นะครับเพราะว่าทุกคนลองสังเกตผ้าคลุมด้านหลังนะครับมันพลิ้วได้เว้ยทุกคนซึ่งชุดที่มันพลิ้วได้ใน พับจี Mobile เนี่ยแพงทุกชุดครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ากำไรมากเลยนะครับก็เดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่านะครับผมว่าแค่นี้เนี่ยก็คือคุ้มมากๆแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูในส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ let's go ในส่วนต่อไปนะครับนั่นก็คือเลเวลเจ็ดสิบนั่นเองนะครับของที่เราได้เนี่ยนั่นคือเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับซึ่งผมไม่เข้าใจนะครับว่ากระเป๋านี้เนี่ย มันเข้าธีมยังไงกับชุดนะครับซึ่งผมแบบ คือผมอยากเคลียร์กับทางผู้สร้าง Royal Pass พับจี มากเลยครับว่า ช่วยสร้างอะไรที่มันเข้าธีมกันหน่อยครับคือผม ผมขัดใจมากเลยในแต่ละซีซั่นคือแบบสร้างอะไรมาก็ไม่รู้นะครับกระเป๋าก็ไม่เข้ากันเลย นะครับในส่วนของพวกกระเป๋านี่ก็สร้างไหมมันเข้ากันเถอะไหนๆก็นะครับเออทำ Royal Pass มาทั้งทีอ่ะ ก็เอาให้มันเข้าธีมไปเลยแต่ละซีซั่นเงี้ยธีมนินจาก็ออกกระเป๋านินจาธีมนู่นก็กระเป๋านู่นกระเป๋านี้โอ้แต่กระเป๋านี้มันใส่อะไรวะผมไม่เข้าใจเลยนะครับในส่วนของกระเป๋านี้นะขอบ่นหน่อยเนาะนอกเรื่องนอกเรื่อง ในส่วนต่อไปนะครับเลเวลเจ็ดสิบห้านั่นเองนะครับของที่ได้เนี่ยนั่นคือรูปอวตารอีกแล้วนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้เป็นรูปอวตารของ Royal Pass ซีซั่นสิบเจ็ดนะครับแล้วก็อันนี้นี่ก็เป็นรูปอวตารของใครก็ไม่รู้นะครับชื่อว่า Guardian Armor Avatar นั่นเองนะครับซึ่งก็ค่อนข้างหล่อนะครับใช่หล่ออีกแบบเลยสำหรับคนที่อยากได้แบบเขาเรียกว่ารูปแบบหล่อเท่นะครับเอาไว้จีบสาวในเกมก็รูปนี้ช่วยคุณได้นะครับดูแบบเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าราศีจับเลยนะครับอ่าเห็นไหมมันมีแสงบนหัวด้วยอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหสวยเลยในส่วนต่อไปนะครับเลเวลแปดสิบเนี่ยเองนะครับผมที่ได้เนี่ยนั่นคือเป็นท่าเต้นนั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า Guardian Armor นั่นเองนะครับ <laughs> ก็ลองดูนะครับว่าท่าเต้นมันเป็นยังไงนะครับซึ่งผมจะไม่บรรยายเยอะนะครับอ่าดูเองแล้วกัน ในส่วนต่อไปนะครับเลเวลเก้าสิบนะครับของที่เราได้เนี่ยนั่นคือ skin เอ็ม สิบหก นั่นเอง ซึ่งส่วนมากนะครับผมใช้ เอ็ม สิบหก ทีไรนี่ผมล้มตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งใน stream นะครับหรือว่าทำคลิปอะไรพวกนี้นะครับผมมักจะแห้งด้วย เอ็ม สิบหก ตลอดนะครับก็สำหรับคนที่เล่นเป็นหรือว่าจังหวะเออนิ้วรัวแบบนิ้วนิ้วไฟอะไรมาเนี้ยก็ใช้ได้นะครับที่มีชื่อว่า เอ็ม สิบหก นี้มีชื่อว่า Guardian Armor เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมชื่อซ้ำ นะครับก็เป็นออกแบบลวดลายสีน้ำตาลหน่อยนะครับก็สวยอีกแบบเนาะในส่วนของนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเลเวลหนึ่งร้อยของที่เราได้นะครับนั่นคือ Guardian Armor Set อีกแล้วโอ้โหว่าไม่ใช่ว่ะชื่อมันบั๊กแน่เลยนะครับอะไรเนี่ยมันจะชื่อเหมือนกัน สองสาม ชื่อเลยนะครับอันนี้นี่ก็เป็นชุดเลเวลหนึ่งร้อยนะครับเท่ากับว่า อาร์ พี นี้เนี่ยเท่ากับ อาร์ พี นี้เราได้ชุดแดงมาทั้งหมดสองชุดเลยนะครับในหนึ่ง อาร์ พี นั่นเองสำหรับคนที่เก็บฉายาสายแดงเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้เก็บเร็วขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนนี้นั่นเองก็ชุดนี้ก็ผมคิดว่าเป็นชุดที่สวยในอีกแบบหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าเสียดายมันมีแค่ตัวชุดนะครับมันไม่มีหัวอะไรมาให้เลยนะซึ่งหัวเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นหมวกที่เราใส่หรือว่าต้องหาหมวกที่มันเข้ากันมานั่นเองนะครับซึ่งส่วนชุดนี้ผมอาจจะรีวิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สู้ชุดเลเวลหกสิบไม่ได้เลยนะว่าชุดเลเวลหกสิบเนี่ยคือแบบจ้าบมากเลยแจ่มแมวมากเลยนะครับในส่วนนี้นะก็ในส่วนนี้มันดูแบบเทอะทะไปหน่อยเนาะในส่วนชุดนี้นะผมว่ามันหาได้ทั่วไปนะครับซึ่งด้านหลังก็พลิ้วได้นะครับเหมือนชุด อาร์ พี ร้อยทั่วไปเลยนะด้านหลังมันพลิ้วได้แต่ว่ามันสั้นไปหน่อย <laughs> นะครับไม่รู้มันติดอะไรหรือเปล่านะครับคนทำมาทำมาสั้นไม่รู้เป็นผ้าคลุมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ อ่า โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับ อาร์ พี Royal Pass ซีซั่นสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาในใกล้เร็ววันนี้นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าใครที่ยังไม่มีเงินหรือว่าเขาเรียกว่ายังแบบเอ่อยังยึกยักอยู่ว่าจะเติมดีหรือเปล่าผมบอกเลยครับว่าคุ้มนะครับถึงแม้ว่าของอาจจะสู้ในส่วนของคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวไปไม่ได้เลยนะครับแต่ว่ามันให้ชุดแดงทั้งสองชุดเลยนะคือคุ้มมากนะครับอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับโอเคในส่วนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย